ทำวัดเล็กๆกันนะครับ
มาจันทบุรีแวะทำบุญที่วัดเกาะเปริด วัดนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะคะ เกาะเปริดสันนิษฐานว่าเป็นภาษาเขมรแปลว่ากวาง วัดนี้มีน้ำทะเลล้อมรอบสงบร่มรื่น ในอดีตชาวจีนล่องเรือสำเภามาค้าขาย และครั้งหนึ่งเคยเกิดโรคระบาด
เข้ามา ในสะพานไม้ข้ามมา
ทุกคนจึงหนีเปิดไปหมดต่อมาชาวบ้านเรียกชื่อนี้ว่าเกาะเปริดนะคะ
สมัยก่อนนี้นะครับแล้วก็ให้เรือทอดไปมาคน
เพื่อแก้เคล็ดค่ะเกาะเปริดเป็นเกาะที่เมื่อก่อนไม่มีถนน เริ่มมีถนนในสมัยรัฐบาลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช
ที่ ให้
ผลงานของรัฐบาลที่ชาวบ้านประทับใจ ไม่ว่านานแค่ไหน ชาวบ้านก็จะไม่เคยลืมนะคะ
เล็กๆนานแล้วนะฮะร้อยกับสิบสี่ปีเป็นเกาะนะครับเป็นทะเลล้อมรอบไม่มีถนนหนทางทำถนนหนทางเข้ามาสมัย รัฐบาลคึกฤทธิ์ปราโมชนะครับนะสมัย รัฐบาลคึกฤทธิ์ปราโมชท่านทำเป็นถนนเข้ามาร่วมกับประชาชน
วัดเกาะเปริด ตั้งอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีนะคะ มีโอกาสก็แวะมาทำบุญได้นะคะ นำบุญมาฝากทุกท่านค่ะ